ท้องอีกหรอ พิธีกรสุดฮ็อตโพสต์ภาพกอดท้องเมียทำเฟนเฟนเห่คอมเมนต์สนั่น เป็นเรื่องราวที่น่ายินดีอย่างมาก เพราะเมื่อวานที่ผ่านมาวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พิธีกรสาวคนสวยอย่างบุ๋ม ปนัดดาได้ออกมาเฉลยว่าตัวเองนั้นกำลังตั้งท้องและมีกำหนดคลอดในวันถัดไป งานนี้สร้างความตื่นเต้นและมีหลายคนแสดงความยินดีมากมาย ล่าสุดวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อั๋นภูวนาถได้โพสต์ภาพกอดท้องภรรยาพร้อมทั้งระบุแคปชั่นว่า ขอแถลงว่าไม่ได้จะคลอดพรุ่งนี้แค่ไม่ได้ที่ เมียกล่าวไว้ท่ามกลางกระแสข่าวอันน่ายินดีของเพื่อนบุ๋มปนัดดาที่รักของช้านนท์ บุ๋มปนัดดาเดี๋ยวส่ง แฮชแท็กซุปไก่ดำคุณหญิงย่าไปบำรุงนมนะ หลังจากนั้นบุ๋มได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าฮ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 ่าราบ